โอเคโรซี่วันนี้เปเล่มีคำถาม
โอเค
ถามปุ๊บตอบปั๊บ
ได้เลยค่ะ
พร้อมยัง
จัดไป
โอเคคำถามก็คือหน้าหนาวหรือหน้าร้อน
โอ้ต้องเป็นหน้าหนาวถ้าเราพูดถึงประเทศไทย
ทะเลหรือภูเขา
โอ้ต้องเป็นทะเล
ข้าวสวยหรือข้าวเหนียว
โอ้น่าจะเป็นข้าวสวย
แล้วถ้าส้มตำไทยกับส้มตำข้าวโพด
โอ้ต้องเป็นส้มตำไทย
เปิดแอร์หรือปิดแอร์
คิดว่าเปิดแอร์ดีกว่า
เผ็ดหรือไม่เผ็ด
พอเป็นเผ็ดน้อย
อืมให้เลือกเผ็ดหรือไม่เผ็ด
แล้วถ้าเป็นพริกหนึ่งเม็ดอันนี้นับว่าเป็นเผ็ดหรือไม่เผ็ด
ก็ต้องเผ็ดเพราะพริกหนึ่งเม็ดก็คือเผ็ดแล้ว
โอเคแสดงว่าเผ็ด
อืม โอเค ตุ๊กตุ๊กหรือวินมอเตอร์ไซค์
อันนี้น่าจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์แต่ต้องใส่หมวกกันน็อก
อือฮึเอาแล้วตุ๊กตุ๊กไม่นั่งใส่หมวกกันน็อกอ่ะ
<laughs> ไม่ใส่ ใครเคยใส่ไหม
ไม่ใส่ไม่เคยเรียกว่าไม่เคยนั่งดีกว่า
<laughs>
ต่อไปไข่ดาวสุกๆหรือไข่ดาวลาวา
ต้องเป็นไข่ดาวสุกๆใส่พริกน้ำปลา
โอ้ หลบแดดหรืออาบแดด
ต้องเป็นหลบแดด
โอเคคำถามสุดท้ายฝรั่งหรือว่าผู้ชายไทย
ก็ต้องเป็นผู้ชายไทยเพราะคำตอบอยู่นี้